วันนี้มีเด็กพเนจรเพราะเขารู้ว่าท่านมาอย่างเงี้ย
เออ เพราะเราลงโปรโมทไปนะวันนี้กระทรวงการยิ้มมาเขาก็อาจจะอยากได้บ้างให้ดูบรรยากาศสดๆเวลากระทรวงการยิ้มไปแจก
ถูกต้อง อ่า เชิญครับเชิญครับ
โอ้คนเรา
เชิญครับผม
เอ้ย
ตอนนี้เด็กคนนั้นก็มาอยู่ในสตูเราแล้วท่านที่ดูโจ๊กเกอร์ แฟมิลี่อยู่ดูสดๆเลยนะฮะว่ากระทรวงการยิ้มลงพื้นที่
เอาตังค์อ่ะเบียร์ตังค์มา
โอ้ยหนูมีน้ำส่วนตัวด้วย
ใครทำอะไรบ้าง
กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนลูก
เออเออเดี๋ยวก่อน
รอนาน นานแล้ว
บ้านอยู่ไหนลูก
บ้าน บ้านอยู่โขทัยพี่ไปใหม่ ลุงการสู่ครอบครัว
พ่อไปตบเด็กทำไมอะพ่อ
ลุง ลุงโอ้ยโถพิการเนาะ นางสาร
ตัวร้อยป่ะ
ตัวร้อนตัวร้อนตัวร้อน
เอ๊ะเลยครึ่งกว่าแล้ว
ถามเด็กดีกว่าคนไหนเป็นคนแจกเงิน
อ่ะคนไหน
ยิ้มยิ้มละห้าร้อยคนไหนครับ
หนูไป
เฮีย ไง เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลอกหลอกเด็กคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมอ่าดูคนนี้
ใช่พี่หรือเปล่าเนี่ย
ได้
ใช่ป่ะ
ได้นี่ ตัวกันยิ้ม ตัวกันตัวกัน
เย็บเย็บ เขาเปิดร้านเย็บผ้า
คนนี้ไม่ใช่งั้นคนนี้คนนี้
เออน้านะเคยเห็นน้าไหม
ไหนจะไหนทางเย็บ
หนุ้ยทองยุบเด็กจำได้
ไอสัตว์สรรหาฉายาเดี๋ยวก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยคนนี้เลย
อย่าละอย่ากลับก่อน
ยังครับ
กลับก่อนกลับไปไหนอะ
อย่ากลับก่อนแล้วงานอย่ากลับก่อน
เขามีธุระ
แล้วถ้าพี่อ่ะพี่พี่
เออเออ
จะหา
หาไม่ใช่
ไปไหน
หาบริษัทหา
จะหา
ไอ้หนูนี่ดิลูก
จาแมนก็จาแมน
เด็กเหม็นเด็กเหม็น ไอ้เด็กเหี้ยเด็กทีให้ตกโต๊ะเลย
แล้วใช้อาไหมลูกใช้อาคนนี้ไหมใช่หนูใช้อาไหมลูกที่แจกใช่ไหมลูก
ใช่ใจดี
ชื่ออะไร
ใจดีไปไอ้ก็ใจดีกับอ่ะกับผู้หญิง
ใจดีกับผู้หญิง
ใจดีกับผู้หญิง
ใจดีใจดีแบบกับผู้หญิงคอยช่วยเหลือผู้หญิง
ก็แก เคยเลี้ยง นางเดินหน้าผู้หญิง
นี่แสดงว่าหนูดูทุกคนเลยนะเนี่ย
เนอะแม่
สัตว์ ไอเด็กเหี้ย
โชว์
อยากจะคุยอะไรกับทีมงานของอาจารย์ไหมครับ
ขอว่าอยู่อยากซื้อบ้านราคาวันเริ่มต้นหนึ่งร้อยล้าน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู เงินในมือกูมีอยู่หมื่นเดียว
เขาซื้อยิ้มยิ้มละห้าร้อยเขาแจกได้ซื้อขนาดบ้านนะไม่ไหว
อยากได้ รถใจเก็บของเก่า
โอ้ยอยากอยากได้รถไปเก็บของเก่า
อ่า แต่แลมโบกินี่
กูยังขับยาริสอยู่เลย
อาจารย์ยังขับยาริสอยู่เลยลูก
จะได้ไหลได้
อาจารย์จะให้เท่าไหร่ก็ได้
ได้ไหลได้
อะไรให้เท่าไหร่ก็ได้
ไง จะ
พูดพูดเองเลย
ได้ จะ ไหลได้
พูดเฮียกูจะไม่รู้มึงเหรอ
ได้ จะ ไหลได้
อ๋ออาจารย์ให้เท่าไหร่ก็ได้
อ่า
เออเนี่ย
เอาแล้ว
กูก็พูดอันเดียวกับพี่ค่อมอ่ะ
Joker Family Joker Joker Family Joker Family Joker Joker Family Joker Family Joker Joker Family Joker Family Joker Joker Family.